คอไก่ล็อกล็อกมะยมเสียครับ ไม่ยอมล็อกมะยม นาฬิกา MIDO commander รุ่นนี้ จะมาทำการถอด เปลี่ยนคอไก่ครับ แล้วล้างเครื่อง ถอดเข็มออกซะก่อนครับ แล้วยกหน้าปัดออก หน้าปัด MIDO รุ่นนี้ จะมีตัวล็อกหน้าปัด ขาหน้าปัดอยู่ด้านข้างนะครับ จะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ครับ ดันกิ๊บออก ดันกิ๊บออกทั้งสองด้านนะครับ แล้วค่อยๆยกหน้าปัดออกได้เลยครับ วิธีถอด วิธีถอด แผ่นสัปดาห์ออก จะมีกิ๊บเสียบอยู่ตรงนี้ครับนี่ถอดกิ๊บตัวนี้ออกมาก่อน แล้วยกแผ่นสัปดาห์ออก และวันที่ จานวันที่ต้องหมุน หมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนครับ น็อตแผ่นบังคับจานวันที่ครับ หมุนน็อตออกหนึ่งตัวครับ และ ดึง แผ่นทับบังคับจานวันที่ออก และยกจานวันที่ออกได้เลยครับ อย่างนี้ครับ แล้วค่อยๆถอดตัวจักรออก จากชั่วโมง จากแบ่ง จากตัวตั้ง และถอดน็อต ตัวที่ล็อก คอไก่ออกครับ แผ่นทับคอไก่ครับ ยกแผ่นทับ คอไก่ออก แล้วยกคอไก่ออกได้เลยครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวไก่ที่ล็อกมะยมที่เป็นคอไก่ที่ล็อกมะยมครับ ที่ล็อกมะยมไม่อยู่คือตัวนี้ครับ มันจะเป็นเงี้ยงอยู่นิดเดียวนี่นะครับ มิโดรุ่นนี้มีเงี้ยง ล็อกคอไก่ที่บางมากครับนิดเดียวเอง ถ้ามันบินไปนิดเดียวครับมันจะล็อกมะยมไม่ได้ครับ ตัวนี้ต้องหามาเปลี่ยนนะครับ ตรวจดูแล้ว แผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นตั้งเข็มนะครับ แผ่นตัวที่สวมจักร สวมจักรตั้งตัวนี้นะครับ ตรงง่ามตัวนี้จะจะง้างมากเกินไปจะไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันง้างมันอ้าวมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้มะยมดึงเข้าออกไม่ได้ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้ เสียใหม่ครับ คือต้องเปลี่ยนสองตัวครับคอไก่และ แผ่นแผ่นแผ่นตั้งเข็มครับ เปลี่ยนทั้งสองตัว นำคอไก่ นำ นำคอไก่ และแผ่นตั้งเข็มครับ ลงมาเปลี่ยนใหม่เลยครับ วาง แผ่นคอไก่ลงไปก่อนครับ วางแผ่นคอไก่ลงไป วางแผ่นตั้งเข็มตามเข้าไปครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ แผ่นตั้งเข็ม จะต้องอยู่ใต้แผ่นคอไก่ครับ แผ่นตั้งเข็มอยู่ใต้แผ่นคอไก่ วางแผ่นตั้งเข็มไปก่อนแล้ววาง จากคอไก่ ตามเข้าไปครับ แล้ววางแผ่นทับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นทับจักรนอนครับ แผ่นทับทับจักรนอน ทับจักรนอนวาง ให้ลงตำแหน่งนี้ครับ แผ่นทับจักรนอน เอารูๆทางด้านขวาเนี่ยลงหลัก ลงหลักเอาไว้ครับ วางแผ่นทับจักรนอนลงไปแล้ว วางแผ่นทับจักรนอนลงไปแล้วทีนี้ก็วางแผ่นทับ สปริงทับ สปริงทับตัวจักรครับ สปริงทับตัวจักรวางลงไปแล้วขันน็อตหนึ่งตัวครับ เมื่อวางแผ่น ชุดคอไก่และชุดตั้งเข็มลงไปแล้วก็ลองดึง ดึงดึงดูนะครับ ว่า จักร ทั้งหมดนี้ทำงานดีไหมถ้าดึงปุ๊บตัวนี้จะวิ่งมาปุ๊บ จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวดูนะครับจะดึงให้ดู เนี่ยตึ๊บ กดเข้าไปครับ ดึงดูต้องไม่หลุดนะครับมะยมต้องไม่ไม่หลุด ดึงมานะครับปึ๊บนะตัวจักรตัวนี้มันต้องวิ่งเข้ามา เพื่อจะทำต้องทำการตั้งเข็มนะครับ เป็นตัวแผ่น แผ่นตั้งเข็มนะครับตัวนี้ เมื่อกดเข้าไปมันจะวิ่งถอยหลังกลับมาครับ ปึ๊บ ครับ ถ้าดึงปึ๊บ ปึ๊บนะมันจะวิ่งไปข้างหน้านะครับ กดเข้าไปครับ แล้วจะต้องไขลานได้ด้วยครับ และประกอบตัวจักรเข้าไป ปึ๊บ จากตัวตั้งนะครับ ตัวนี้จักรตัวตั้ง ตัวนี้จะเป็นจักรแบ่งครับจักรแบ่ง จักรแบ่งเข็มชั่วโมง และจักร จักรชั่วโมงครับ แล้วนำแผ่นมันวันที่ประกอบเข้าไปครับ แล้ววางบังคับด้วยแผ่น แผ่นบังคับวันที่ครับ แล้วขันน็อต เมื่อเราทำการใส่ คอไก่ชุดล็อกมะยมเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่จานวันที่ล็อกเข้าไปครับ พอใส่จานวันที่เข้าไปแล้วแล้วก็ดึง ดึงมาแก๊กแรกครับเราลองตั้งวันที่ดู ถ้าวันที่หมุนไปได้ก็แสดงว่า ใช้งานได้ปกติครับ แล้วใส่แผ่น และเมื่อใส่ วันที่เสร็จแล้ว ใส่จานวันที่เสร็จแล้วใส่ตัวล็อกพินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมุน สัปดาห์ดู หมุนวันที่เดินหน้า วันที่เดินเรียบร้อย ถอยหลัง สัปดาห์จะขึ้น ก็เป็นอันว่าใช้งานได้ครับแล้วกดเข้าไปครับทดลองหมุนลานดู เมื่อเราหมุนลาน เมื่อมันหมุนแล้วติดลานแล้วก็แสดงว่าใช้งานได้ คราวนี้เรามาจะมาถอด ล้างเครื่องกันแล้วครับ เพราะเมื่อสักครู่ เราถอดด้านหน้ามาดูตัวล็อกคอไก่ก่อน เมื่อเราถอดด้านหน้ามาตัวคอไก่มันเสียแล้วก็เปลี่ยนคอไก่ เรียบร้อยแล้วเราก็มาถอดด้านหลังครับ เพื่อจะทำจะทำการล้างเครื่องให้สะอาดครับ และทำการยกแผ่นจักรอัตโนมัติออกก่อนครับ และทำการปล่อยลาน การปล่อยลานนาฬิกา MIDO รุ่นนี้ มันจะมีตัวล็อกลานอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ครับตัวล็อกลานนะครับ เราจะต้องหมุนให้ลานมัน ตัวล็อกขยายขึ้นมาแล้วเราก็จับตัวล็อกลานเอาไว้ แล้วเราก็คลายลานออกให้หมดครับ แล้วก็ปล่อยตัวล็อกลาน เมื่อปล่อยลานเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาไขน็อต ทุกตัวออกได้เลยครับ เมื่อไขน็อตทุกตัวออกแล้วก็ยกตัว จากสายใยออกซะก่อนครับ จากสายใยก็คือจากกรอกครับ แล้วยกแผ่นทับกระปุกลานขึ้น ยกแผ่นทับกระปุกลานและยกแผ่นทับตัวจักรออก แผ่นทับกระปุกลาน และยกแผ่นทับตัวจักรออกมา จะเห็นตัวจักรทุกตัวนะครับ เมื่อเห็นตัวจักรทุกตัวแบบนี้แล้ว ขอแนะนำให้ถ่ายรูปไปเลยครับ เพราะจะได้รู้ว่าตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหน แล้วเราก็ถอด จากวินาที น้ำยา อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นน้ำยา คือจะเป็นน้ำมัน น้ำมันเบนซินขาวนะครับ ปัดทุกตัวให้สะอาดครับ ปัดทุกตัวแม้จะกระทั่ง แท่นแท่นเครื่องครับ ประกอบดีกว่าครับ คือก่อนก่อนจะประกอบแล้วใส่น้ำมันก่อนนะครับ หยอดน้ำมันทุกรูก่อนนะครับ ปุกลาน วิธีถอดกระปุกลานนะครับ เราใช้ ด้าม ของครีมคีบตัวนี้ก็ได้ครับ กดตรงนี้ครับ กดแล้วพออ้าออกมาแล้วก็ พออ้าออกมาแล้วก็เปิดฝาออกครับ ระวังอย่าให้แกนหลุดตามขึ้นมานะครับ ถอดให้หลุด ถอดให้พ้นจากแกนนี้นะครับอย่าให้แกนนะตามอย่าให้แกนตามออกมาเนี่ยครับ ข้างในสกปรกมากครับ ต้องเปิดเรามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่อย่างนั้นประกอบลงไปก็ ลานมันจะเดินไม่หมดไม่หมดลานนะ เดินแป๊บๆเดียวก็หยุดครับถ้าไม่ลานไม่ล้างให้สะอาด การล้างลานก็ใส่น้ำมัน ชุบน้ำมันแล้วปัดเลยครับ ปัดให้สะอาดครับ เมื่อล้างลานสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการปิดฝาเข้าไปครับ ปิดฝาตัวนี้เข้าไป แล้วกด กดลงไปให้ เสมอ กดให้ลงเสมอทุก ทุกทุกขอบนะครับหมุนดู อย่าให้ขอบเพเยออยู่นะครับ และจานโอโตเมติก เราก็ควรจะถอดออกมา ปัดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ถ้าไม่ล้างมันจะฝืดครับ ล้างน้ำมันให้สะอาด การหยอดน้ำมันขอให้ใช้น้ำมันอย่างดีหน่อยนะครับ น้ำมันหยอดตัวจักรนาฬิกานะครับ เราดึง ใช้ ใช้อะไรก็ได้ครับแหลมๆดึงออกมาหนึ่งเม็ดเดียวครับ ตัวจักรลานตัวนี้เราก็ควรจะหยอดที่แกน แกนกระปุกนี่นะครับ เพื่อให้ทำการหล่อลื่นครับ แล้วตามรู ตามรูต่างๆนะครับ ต้องหยอดทุกรูนะครับ รูละหนึ่งเม็ดนะครับ นะครับ ครับหยอดให้เต็มทุกรูครับ หยอดให้โดนทุกรูครับ นี่นะครับ การหยอดน้ำมัน มันจะบรรเทาการสึกหรอของเครื่องได้นะครับ จะ ป้องกันเครื่องไม่ให้สึกหรอเยอะครับ ใส่กระปุกลานลงไปก่อนครับ แล้วตามด้วยจักรตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ครับจักรใหญ่เอาด้านสั้นด้านสั้นลงนะครับจักรตัวใหญ่ แล้วตามด้วยจักรตัวที่สาม มาจักรสองครับตัวนี้จักรสอง ตามด้วยจักรนาที จักรสองและตามด้วยจักรนาที จากนาทีจากสองเอาด้านยาวลงหมดนะครับ และจากเหล็กเอาด้านสั้นลงครับ ด้านสั้นวางลงครับ แล้วบาง เมื่อวางแผ่นพับตัวจักรลงไปแล้วเราก็ขยับ ตัวจักรทุกตัวนะครับ ให้เข้ารูทับทิมนี้นะครับ ด้านบน ด้านล่างเราวางลงรูทับทิมเรียบร้อยเลยทุกตัวแล้วใช่ไหมครับเราวางแผ่นพับตัวจักรบนตัวนี้เข้าไปปุ๊บเราก็ต้องจัดตัวจักร ตัวให้ให้เข้ากับ ทับทิมทุกตัวที่อยู่นี่ครับ สามสี่ตัวนี่ครับ เมื่อจัดจัดตัวจักรเข้าดีแล้วเราขยับตัวจักรดูครับ หรือขยับกระปุกลายก็ได้ครับ จักรทุกตัวจะหมุนทุก ทุกตัวเห็นไหมครับ เนี่ยคือการที่จักรทุกตัวมันเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ถ้าจักรไม่หมุนใช้ไม่ได้ครับ ต้องพยายามใส่ให้ ให้ให้ลงตำแหน่งครับ แล้วก่อนที่เราจะใส่ แผ่นบังคับ กระปุกลาน มิโดรุ่นนี้จะมีตัวล็อก ตัวล็อกตัวจักร เมื่อเวลาตั้งเวลามันจะไม่ให้ตัวจักรเดินนะครับวางลงไปก่อนนะครับ แล้วตามด้วยแผ่น แผ่นทับกระปุกลานครับ ตัว เราหมุนลานปุ๊บ ตัวจักรทุกตัวจะหมุนตามไปทุกตัวนะครับดู สังเกตดูให้ดีนะครับ จากวินาทีจากสองจากสามจากเหล็ก จะหมุนทุกตัวครับ เมื่อจักรหมุนทุกตัวแล้ว ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่จักรคอม้าครับ จักรคอม้า เอาด้าน ที่มีเดือยยาวลงครับ จักรคอม้าคือตัวนี้นะครับ เอาด้านเดือยยาวลง วางลงในตำแหน่งทับทิม วางลงในตำแหน่งแล้ววางแผ่นทับ แผ่นทับแผ่นบังคับตัวจักรคอม้าครับ วางลง และจับ จับคอม้า ให้เข้าตำแหน่งล่างบนครับ จากคอม้าเข้าตำแหน่งล่างบนนี้แล้วมันจะ มันจะเคลียร์ไปตกเคลียร์ซ้ายขวาไปมันจะ มันจะวิ่งแบบ มันจะเดินแบบตรงนะครับมันมันตัวจักรมันจะไม่ไม่เบี้ยวไม่คลอนไม่ฝืดครับ แล้วขันน็อต สองตัวครับให้ตึงมือไว้เลยครับ และลองไขลานดูสองสามรอบครับ แล้วเคลียร์ เคลียร์จักรคอม้าดู ครับดีดซ้าย ดีดขวาดีดซ้ายดีดขวา ถ้าดีดซ้ายดีดขวาดีแล้วนะครับ ซ้ายดีดขวาดีแล้ว ให้คุณจำเอาไว้นะครับ ให้ทุกท่านจำเอาไว้ว่าจากคอม้าเนี่ยจะมี ง่ามอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ามตรงนี้เราจะต้องมาลง เราจะต้องสอดทับทิมตัวนี้ครับ ครับ สอดสอดจากกอกตัวเนี้ย ที่มีทับทิมอยู่ด้านนี้นะครับ จะเป็นจานทับทิมแล้วจะมีทับทิมโผล่มาหนึ่ง หนึ่งแท่งครับหนึ่งเม็ด แล้วเราก็คว่ำจานจากกอกลงไปนะครับ ทีนี้ ทับทิมมันจะอยู่ด้านบนบนขวานี่นะครับ เราก็ต้องวางตะแคงสอดเข้าไปครับ ให้ลงตำแหน่ง ง่ามคอมาครับให้ทับทิมวาง พอลงตำแหน่งนี้แล้วเราก็วาง ถ้าลงตำแหน่งถูกต้องวางลงไปปุ๊บ เครื่องจะทำงานทันทีครับ แล้ววางแผ่นออโตเมติกลงไปครับ วางแผ่นออโตเมติกลง เนี่ยครับพอขึ้นมาที่หกเป๊ะเราหยุดเลยนะครับ หยุดแล้วจับ เข็มชั่วโมงมาใส่เลยครับ วางเข็มชั่วโมงลงไป ให้ตรงเลขสิบสองใช่ครับ วางให้ตรงเลขสิบสองนะครับแล้วกดเข้าไป แล้ววางเข็มยาว ให้ตรงเลขสิบสองเช่นเดียวกันครับ และตามด้วยเข็มวินาทีครับ แล้วทำการ อัดหน้าปัดครับ